สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรในกลุ่มของพวกเรานะครับ วันนี้จะมาแจกสูตรวิธีการ ทำปุ๋ยเร่งดอกนะเป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ถ้าเพื่อนรู้จักวิธีการนี้แล้วเพื่อนจะจะทึ่งเลยแหละนะครับ วิธีการง่ายๆสามารถเร่งดอกได้ทุกประเภทเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือ มะเขือก็เร่งได้ มะเขือก็ติดดอกดีนะครับ พริกยิ่งติดดอกดีเลย พริกจะมีดอกดีมากนะครับติดดอกเยอะมาก เนี่ย ใครปลูกพริกปลูกมะเขือดอกน้อยลูกน้อย ลองทำวิธีการนี้ดูนะครับไปผมพาไปดู เป็นวิธีการที่ผมเคยทำไปแล้วรอบหนึ่งนะ แล้วก็มันได้ผลดีนะครับก็เลย มาทำชวนเพื่อนทำอีกรอบหนึ่ง นี่ เราใช้ตัวนี้เลย นี่ ประโยชน์จากลูกยอนะครับ ลูกยอมีโพแทสเซียมเยอะมาก ฟอสฟอรัสเยอะมาก ใช้ลูกยอประมาณสามลูกนะ เราจะใช้วิธีการหมักนะครับ แล้วก็นำมาฉีดพ่นนะไปไปดูวิธีการทำกัน พอเราได้ลูกยอมาแล้วใช่ไหม เราก็นำมาใส่กับภาชนะนะครับ แบบนี้ หาภาชนะจะเป็นประเภทไหนก็ช่างนะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดหน่อย ทำการบี้ให้ละเอียดเลยนะ ให้พอเขาแหลกๆนะครับ ไม่ต้องใส่อะไรทั้งสิ้นนะครับ โพแทสเซียมฟอสฟอรัสเยอะมากๆ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้เลยว่าผัก ไม่ว่าจะเป็นพริก เป็นกะเพรา หรือจะเป็นผักอย่างอื่นนะครับที่ อยู่ใต้ลูกยอแล้วลูกยอมันร่วงมันสุกแล้วมันร่วงใช่ไหม ผักพวกนี้จะมีดอกเยอะมากนะครับ แล้วก็เติมน้ำเข้าไป แบบนี้ หาฝามาปิดนะครับหรือ ใครจะหมักเทใส่ ให้ขวดน้ำแบบนี้ก็ได้ อันนี้หมักทิ้งไว้สามวัน เนาะ สามวันคอยดูนะครับปฏิกิริยาเขาจะเป็นยังไงบ้างผมจะคลายฝาให้ดูนะ ดู เกิดแก๊สเยอะมากเพื่อคอยดูนะ ดู เนี่ย ปุ๋ยอย่างดีนะ อ่ะมาเรามาใช้งานกันนะครับวิธีการใช้งาน ผมจะ ผมจะ เทใส่ในขวดแก้วนี้ให้มันได้ใช้งานง่ายๆนิดหนึ่งนะ เทเอากากก่อนดีกว่า ดู ของผมมีเยอะนะครับลูกยอ เดี๋ยวเอาเฉพาะน้ำ อืม เทเอาเฉพาะน้ำ ปุ๋ยอย่างดีเลยนะเนี่ย ปุ๋ยเร่งใบอย่างดีเลยนะครับ เราใช้ในอัตราส่วนน้ำที่เราจะฉีดพ่นหนึ่งลิตรนะครับ น้ำเปล่าหนึ่งลิตร อ่ะเดี๋ยวผมจะผสมให้ดูก่อน น้ำหมักลูกยอของเรา อัตราส่วนที่หนึ่งถึงสอง หนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะนะครับ เนี่ย ง่ายๆอย่างนี้เลย ถ้าใครหมักได้แล้วใช่ไหม นำไปกรอง วิธีการกรองก็ เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ใช้งานง่ายๆ นี่ กรองเอาเฉพาะน้ำเอาไว้ฉีดพ่น แบบนี้นะครับ เราเติมไปอีกหน่อยนี่ นี่ ได้แล้ว ต่อไปเราจะเตรียมภาชนะในการฉีดพ่นนะครับ ก็เป็นสเปรย์ฟอกกี้เนาะ วิธีการนี้ไม่ต้องใส่อะไรทั้งสิ้นนะครับ ใส่เฉพาะน้ำลูกยออย่างเดียว เผื่อใครที่อยากจะเร่งดอก อยากจะ ให้มะนาวติดดอกพริกติดดอกมะเขือติดดอกนะครับ ไม่อยากจะใช้ปุ๋ยเคมี นำสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวรอให้น้องค่อยๆ กรองให้ได้เต็มระยะเต็มหมดนี่ก่อนนะอ่ะตอนนี้กรองเรียบร้อยแล้วนะครับเติมน้ำใส่เข้าไปอีกให้เต็ม ปริมาณหนึ่งลิตรนะครับ นี่ได้พอดีแล้ว แค่นี้เอง ง่ายๆไปทำการฉีดพ่นได้เลย ไม่ว่าจะเป็นพริกไม่ว่าจะเป็น มะเขือมะนาว ฉีดได้หมดนะครับ ไปไปฉีดพ่นกันกระตุ้นให้มะเขือติดดอกแบบนี้นะครับทำการฉีดพ่นไปเลย เพื่อนๆเห็นว่าต้นเล็กนิดเดียวนะมะเขือเนี่ย ประเภทพริกนะครับให้ดู นี่พริก ติดดอกได้ไม่ยากเลยง่ายๆระยะเวลาช่วงเวลาในการฉีดควรฉีดในช่วงหัวค่ำนะ ไม่ควรฉีดช่วงเช้านะครับเพราะว่าช่วงเช้า ตัว ตัวน้ำหมักของเราตัวลูกยอ มันจะไปเกาะอยู่ใต้อยู่บนบนใบเนาะอาจจะเกิดการติดเชื้อราได้ ฉีดไปเลยนี่ ติดดอกติดดอกติดลูกทุกกิ่งนะครับจุกๆไปเลยเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ พยายามฉีดช่วงเย็นช่วงหัวค่ำ ฉีดก็ไม่ต้องเยอะนะครับฉีด เนี่ย เท่านี้พอเห็นไหม ง่ายๆเลยนะครับเน้นฉีดสามวันฉีดครั้งหนึ่งนะ สามวันฉีดครั้งหนึ่งฉีดช่วงหัวค่ำนะครับตัวน้ำหมักลูกยอจะช่วยกระตุ้นในการติดดอก ของพืชของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกมะนาวก็ติดได้นะ เนี่ย มะนาวจะทำการเร่งดอกก็ได้นะครับ ดู เนี่ย ฉีดมะนาวฉีด ฉีดพืชที่เราต้องการจะให้ดอก เนี่ย ดู อันนี้ฉีดผ่านไป สามสี่ วันอย่างนี้เนี่ยติดดอกเต็มเลย อ่ะวันนี้ก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ กับวิธีการเร่งดอกเพราะว่าผมเคยทำคลิปนี้ไปรอบหนึ่งแล้วเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆของเราคงจะได้ลองทำไปใช้บ้าง นะครับแต่เห็นเพื่อนบอกว่าอยากเห็นอีกรอบนึง ก็เลยมาทำให้ดูอีกรอบนึงนะครับ พริกไทยที่สุก ไม่ทันลูกสุกแล้วร่วงก่อนนะครับ ผมก็ปล่อยเนี่ยผมไม่ให้มันผม ผมปล่อยให้มันสุกคาต้นนะให้มันร่วงไปเลย เอาแล้วมาเจอกันใหม่นะครับกับวิธีการทำเกษตรในรูปแบบง่ายๆเนาะ เราดูกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นวิธีการทำเกษตรรูปแบบไหนนะครับส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรเราไม่มากก็น้อยเนาะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะ แล้วมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ